สวัสดีครับ กราบสวัสดีกันอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องปายครับ สุขุมสุคนครับ มื้อนี้ครับอยู่กับช่องบุญญสิทธิ์รีวิววังน้ำเขียวพาเที่ยวพาชิมครับมื้อนี้ครับ แอดจิพามารู้จักครับ นี่อีกหนึ่งร้านอาหาร หน้าตาแบบนี้กันเลยทีเดียวครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมีหลากหลายมากครับ ครัวเปิดใหม่ กระเพราหอมวังน้ำเขียวครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งครับหลากหลายของกินมากครับพ่อพี่น้อง อย่างเช่นเมนูแรกครับนี่ของเพื่อนครับจะเป็นครับสุกี้ทะเลครับพ่อพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆกันแบบนี้ครับพ่อพี่น้องหรือสีสันของเพื่อนครับน่ารับประทานมาก หลากหลายเมนูให้กินมากครับนี่ และอันต่อมาครับก็สิเป็นครับตัวนี้นะครับ ผู้ใดมาครับก็ต้องสั่งครับ สุดยอดกะเพราครับพ่อแม่พี่น้อง มีรสชาติที่สุดยอดมากครับ อีกหนึ่งเมนูนะครับ ครัวกะเพราหอม เพิ่นมีหลากหลายกะเพรามาก ในเมนูนี่เยอะมากครับพ่อแม่น้องอยากกินกะเพราอย่างแวะเข้ามานะครับนี่ และตัวต่อไปส้มตำครับ ส้มตำปูปลาร้าแบบนี้กันเลยทีเดียวครับปูตัวยังไงเส้นมะละกอน่ากินน่ากินครับเบิ้งผักใส่มาแน่นๆกันแบบนี้นะครับพ่อแม่น้อง และตัวนี้ครับ signature ของเขาเลยครับ ไก่ย่างหนังกรอบพ่อแม่น้อง เออโรยกระเทียมเจียวมากันแบบนี้ครับพี่น้องน้ำจงน้ำจิ้มมีมาให้พร้อมกันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับมื้อนี้ครับ แอดจะพามาชิมครับ แต่ละอย่างของเพื่อนครับว่ามีรสชาติเป็นแบบใดครับครัวกะเพราหอมครับ สังเกตง่ายๆครับถ้ามาจากโคราชเลยโรงพยาบาลวังน้ำเขียวมาประมาณสักกิโลนิดๆซ้ายมือครับ มีป้ายขาวๆยังไงครัวกะเพราหอมแบบนี้ครับเลี้ยวเข้ามาเลยครับ แนวจอดรถหน้าร้านนี่กว้างขวางมากจอดได้หลายคันมากครับพ่อแม่พี่น้องรวมถึงบรรยากาศร้านครับ นี่สวยๆกันแบบนี้ครับเป็นไงครับ บรรยากาศภายในร้านโต๊ะนงโต๊ะนั่ง แล้วก็บรรยากาศแบบนี้ครับ อันนี้โซนแรกนะครับ โซนต่อมานี่โต๊ะม้าหินแบบนี้นะครับ รอบๆก็จะมีเมนูเมนูครับ แปะไว้ให้เลือกครับ อยากกินนี่ยังครับ นี่แต่งร้านได้บรรยากาศโล่งเย็นสบายมาก นี่นะครับ สุดยอดครับครัวกะเพราหอมแวะเข้ามาครับ อยากให้มาลองครับพี่น้องแวะมาครับ ชิมครับ ตัวแรกตัวนี้ครับที่เป็นครับ สุกี้ทะเลครับ เออปลามงปลาหมึกครับ กุ้งเกิ้งผักเพิกเพิ่นใส่กันแบบว่า จูใจกันแน่นๆแบบนี้ครับพร้อมกับครับน้ำจิ้ม เออเพิ่นมีน้ำจิ้มมาให้ครับ แบบนี้ครับเขาก็น้ำจิ้มมาราดลงไป เออท่านผู้น้องครับ แบบนี้กันเลยทีเดียวครับ ชิมครับ ว่ารสชาติสุกี้เพิ่นครับ เป็นแบบไหนครับแล้วต้องเอาซ่อมมาใส่ ขออนุญาตนะครับ นี่ แบบนี้ครับ เออปลาหมึกเพิ่นแบบว่าเด้ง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 มากครับเพื่อนพี่น้องเบิ่งครับแอดจิมาชิมครับสุกี้ครับ ทะเลครับจากครับครัวกะเพราหอม อืม หอม น้ำซุปหอมมาก น้ำจิ้มยังดี พอเวลามันใส่มันโดนกันมันเข้ากันมาก แล้วหมึก สดใหม่มาก อืมเคี่ยวไปดังกรุบกรุบกรุบเลย กุ้งครับ ตัวใหญ่ๆกันแบบนี้ สุดยอดครับ สุกี้ทะเลจากครัวกะเพราหอม เดี๋ยวปาดกุ้งกัน นี่ สุดยอดครับทำน่อง ครัวกะเพราหอมครับ และนี่ครับ ต่อมาครับก็สิเป็นครับ ผัดกะเพราครับ ซึ่งเป็น signature ของที่นี่มากครับ เพิ่นเฮ็ดกะเพราแบบว่าสุดยอดแบบเต็มรูปแบบมาก อยากกินรสชาติใดจัดจ้านขนาดใดบอกร้านได้เลยครับ หมูกับหมูสับแบบว่าผัดแห้งๆกันมาแบบนี้กันเลยทีเดียวครับพ่อแม่น้อง แตงกวาสดไหมเขียวๆกันแบบนี้ไข่ดาวเยิ้มๆกันแบบนี้ครับพ่อแม่น้องเขาจะมาชิมกะเพราก่อนครับว่ารสชาติกะเพราเป็นเป็นแบบใดครับ แบบยังไม่ได้ใส่ข้าวเลยครับ อืม เข้มข้นมาก กินกับข้าวกินกับไข่มันจะเข้ากันมาก รสชาติอะ บ่ได้หวานไปบ่ได้เค็มไปมันลงโตขนาดพ่อแม่น้อง อยากให้มาลองครับ เนี่ย เข้ากันดี อืม นิ่ม แตงกวาแก้เลี่ยน ไข่ดาวเยิ้มๆกันแบบนี้ เป็นอย่างที่สุดยอดมากผู้ใดอยากกินกะเพราแซ่บๆแวะเข้ามานะครับเนี่ย เออเพิ่นมีให้กินครับ กะเพราหอมวังน้ำเขียวกันแบบนี้ครับ หลากหลายกะเพรา จวดแห้งเลย อืมสุดยอด มาลอง อีกหนึ่งเมนูผ่านไป นี่ตำบักหุ่ง มาครับเข้ามาลองตำบักหุ่ง กันแบบนี้ครับ อืม ตำบักหุ่งของเพิ่นนี่ เส้นบักกอทั่วเธอมะเขือเทศใส่มาแบบแน่นขนาด และพริกแห้ง ใส่ปูตัวใหญ่ๆผักเพิดเออ แบบนี้ครับ ชิมครับตำบักหุ่งครับ จากครับครัวกะเพราหอมครับ ว่ารสชาติเป็นจะเป็นแบบไหนครับครับปาก อืม นัวมาก อันนี้คือรสชาติดีเลย มาลองครับ บ่หวานไปบ่เค็มไป ที่ผู้ใดมาจะต้องสั่งคู่กับส้มตำ เออ เขาจะมาชิมครับไก่ย่างหนังกรอบครับจากเพื่อนครับแบบนี้นะครับ อันใหญ่ๆแบบนี้ครับพ่อพี่น้องเออสุดยอดกันเลยทีเดียวครับ ไก่เพิ่นนี่หมักมาอย่างดีเลย โรยกระเทียมมาอย่างดีเลย เออ พอหั่นออกไปแบบนี้ครับ เฮาก็ นี่ เพิ่นมีน้ำจิ้มครับ แบบนี้นะครับ จิ้มกันเยิ้มๆแบบนี้ครับพ่อแม่น้อง มา เฮาครับ สิมาชิมครับ ไก่ย่างหนังกรอบ จากครับ กะเพราหอมครับพ่อแม่น้อง เข้าปาก อืม น้ำจิ้มครับ ออกหวานๆ สุ่มๆ อันนี้คือตัดกับไก่ดีมาก กระเทียม เออ เพิ่นมีกระเทียมแบบว่าเอาไปเจียวครับ แบบนี้ ไก่รสชาติดีครับ กินเล่นๆก็แซ่บ กินกับกระเทียมข้าวเหนียว อืม หอมมาก อาหารมากมาย ครัวกะเพราหอม อืม สุดยอด อยากให้ครับ แวะมาลองทานนะครับ ฝากไว้นะครับ อีกหนึ่งร้านนะครับ ครัวกะเพราหอมแบบนี้นะครับ ผู้ใดที่อยากกินนะครับ ถนนสามศูนย์สี่ มาจากโคราช เลยโรงพยาบาลวังน้ำเขียวมาครับ สังเกตง่ายครับ ประมาณกิโลนิดๆครับ จะเห็นครับ ร้านครัวกะเพราหอมอยู่ติดถนนสามศูนย์สี่กันแบบนี้ครับ ย่างขึ้นมาข้างในบรรยากาศสวยมาก จัดร้านใหม่ได้น่านั่งมาก บรรยากาศดีสุดฟินเลยครับนี่ แล้วก็รสชาติอาหารอร่อยมากครับ อยากให้มาลองครับ บรรยากาศครับ จากครัวกะเพราหอมนะครับ วังน้ำเขียวแอดพามารู้จักอีกหนึ่งร้านอาหารที่มีรสชาติอาหารอร่อยมากครับพ่อแม่น้อง แอดจิปักหมุดไว้ให้นะครับ มาตามหมุดได้เลยจ้า ครัวกะเพราหอมครับ นี่แหละครับ กับช่องบุญญาสิทธิ์ รีวิววังน้ำเขียว พาเที่ยวพาชิมครับ พาครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมาเบิ่งครับ ร้านอาหารครับ อร่อยๆ จากวังน้ำเขียว ฝากไว้อีกหนึ่งร้านครับ มาวังน้ำเขียวต้องมาแวะร้านนี้ครับ ครัวกะเพราหอม วังน้ำเขียวครับ ไปก่อนซ้ำนี่ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ